พี่ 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 ใส่มันถืกทาง มันบ่ถืกทางนี่น่ะ โอ้ย ถืกจั่งใด ใส่มันถูกทาง ใส่กระโปรงอย่างดี ใส่มันถืกทาง ใส่มันถืกทาง มันเซาหนาวแล้ว ตาหน่อยมาเฮ็ดหม่องกั้นลมให้ นี่ เฮ็ดหม่องกั้นลมให้พี่น้อง แต่ว่าตาหน่อยมาเฮ็ดเตาใหม่ เฮ็ดเตาใหม่แบบมีฮู เตาที่ตาหน่อยเฮ็ดไปมันบ่มีฮูครับผม มันบ่มีฮู เอาออกซิเจนออกแหม เอาลมออกแหม มันก็เลยบ่ เอ้ย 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 <laughs> มันก็เลยบ่กล้าแหม ถ้าเอาไว้ย่างเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ ย่างดีอยู่ครับผม แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยัง มันต้องมีลมออกนำ แล้วก็ จ้า มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดครับผม ฮะ หยังเกาะ
ต้มปลาแดก
ต้มปลาแดกเฮ็ดหยัง
ต้มปลาแดก ต้มปลาแดก คือโรงเรียนที่ต้มปลาแดกนะ
ต้มปลาแดก เว้าดีๆ ต้มปลาแดกเฮ็ดหยัง
ต้มปลาแดก
ไปดึงสายยาง ดึงสุดแล้วแม่ นี่ นะมึง เดี๋ยวรีวิวเตาพ่อก่อน มึง พ่อรีวิวเตาก่อน
เตาผู้ใด
เตา เฮาก็เอานี่ไว้ข้างหม้อ ข้างนี่ เฮาสิขุดเป็นสแลบลงไปครับผม แล้วเฮาก็สิมีท่อระบายลมออก มันต้องมีแฮงลมมันจึงจุดประกายไฟเนาะ แบบโบราณ แล้วเฮาก็สิเอาอันนี้เป็นฐานครับผม ที่เตาตาหน่อยก่อไว้ ตาหน่อยถมแล้ว ถ้าเอาเฮ็ดย่างมันย่างดีคักครับ เอา ได้เงินมาแต่ไส
ได้เงินมาจากตา
ผู้ใดให้
ขึ้น
ฮะ
ขึ้น
อ่ะ นะ เอามา จักบาท เอามา เดี๋ยวมันสิเสีย พ่อจะไปซื้อผักหอม ฮะ ซื้อผักอีตู่ ตื่นตอนเช้าก็มากวน โลดพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยสิ หมก นี่ หมกเครื่องในไก่ แพรว่าซื้อมาให้โลหนึ่งแต่ว่าตาหน่อยแบ่งใส่ถุงไว้ครับผม ถ้าโลหนึ่งมันก็เนาะถ้าเฮาฟรีซแข็งแล้วมันแกะออกยากแหมเฮาต้องแบ่งเป็นคาบๆครับผม แบ่งเป็นชุดๆไว้ โลหนึ่งก็ได้หลายเด้ครับ ตาหน่อยก็สิหมกใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมตำบักพริกหยอดน้ำปลาแดก ผงนัว ห่อใส่ใบตองนึ่งเอาแหมพี่น้องหมกแบบนึ่งแหม แบบนึ่งไก่ใส่หัวปีนี่แหละแต่ว่า ได้เครื่องในคือจั่งสิแซ่บครับผมตำเครื่องตำตะไคร้ตำพริกตำหอมแดง ใส่ดีๆนี่แหมโอ้ยแดดกระซองเนาะ พี่น้องลางคนว่า ตาหน่อยมึงมุมกล้องดีๆแหน่ หมกใส่ กินบ่
ถุง
ฮะ
ถุง
อีหยัง
ถุงมัน
บ่มาเบิ่งอีหยังนี่นี่มาเบิ่งอีหยัง มาบอกพี่น้องอีหยังเอาขึ้นมา อีหยัง
คือตะเข็บ
ฮะ
คือตะเข็บ
ยังเกาะ
คือตะเข็บ
เอาไว้เอาไว้แช่น้ำไว้มันสิแตกมันสิแตก
คือหยัง
เครื่องในไก่ เพิ่นอยากไปซื้อขนม เพิ่นไปขอเงินแม่เพิ่น เอ้าเหรียญ10มาอีก เพิ่นไปขอเงินแม่ได้20 บาท พาไปซื้อขนม ไปแต่เช้า ตื่นขึ้นมาก็กินโลดตื่นขึ้นมาก็เสียเงินโลดเล็กน้อยนี่ ควรได้ใส่กระโปรงพร้อมเด้มื้อนี้ คือ ใส่รองเท้าบ่ถือทางนี่นั่นนี่ ฮะ หนู ช่วงนี้ บ่เห็นเน่ๆไปโรงเรียนก็อย่าสงสัยเด้อครับเพราะว่า ระบบปัสสาวะก็กำลังดีขึ้นเพื่อสิบ่ให้เป็นการ ให้มันหายดีจักหน่อยแหม ก็ เลย บ่ทันให้ไปโรงเรียนปานใดบ่ทันให้ไปโรงเรียนแม่เพิ่นบ่ทันอนุญาตให้ไปโรงเรียนย้านเกิดไปอดเหี่ยวกั้นเหี่ยว ภาวะที่มันกินยา เพิ่นยังกินยาอยู่
แข้งดูแต่ลุมดูแต่ลุมยอมแข้ง
ก็เลย โทรไปลาครูเรียบร้อยครับผม
แข้งดูแต่ลุมดูแต่ลุม
ว้าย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  เฮ้ยไม่ใช่หางเครื่องนะถึงตัวเองจะ safety ก็เอา ถึงตัวเองจะ safety ก็ต้องระมัดระวังนะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ อย่าโชว์หวออย่าเปิดหวอให้คนอื่นเห็นนะคะมันไม่ดีรู้ไหม
แข้งดูแต่ลุมดูแต่ลุมยอมแข้งแข้งดูแต่ลุม
แข้งอยู่ตะลุมอยู่ตะลุม ใส่รองเท้าดีๆพ่อจะพาไป
ถ้าตรงนี้สิมือเย็น
น้ำมันจะคาวนั่นน่ะ
มือมันคาว
เดี๋ยวตาหน่อยมาพอดีมันละลายครับผม เดี๋ยว มีผักชีลาวอยู่ตำใส่พริกแห้งตำใส่ตะไคร้ดีๆ ส่วน แค่ว่าก็ นึ่งข้าวแล้ว
อาบน้ำค่ะ
สิอาบน้ำ เอาอาบน้ำมาพุ้นล่ะจั่งอาบ ฮะ มีไผล็อก เออ ฮะ ขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ
จ้ะ
หวยก็บ่ถืกดอกมื้อวาน ซื้อลอตเตอรี่เอา
อันของเพิ่นเลขท้ายสามตัวเพิ่น 196 ของเพชร 396 โอ้ เสียดาย
เพียซื้อในเปิดแอปเป๋าตังเอาแหม
ซื้อติดไว้เทื่อละใบสองใบแล้วพี่น้อง
พอได้ลุ้น
พอได้ลุ้น
กะเนาะ ผู้ใดอยากได้ปลา อยากได้ปลาแห้งกะ
สั่งไว้เด้อ
ปลาแดดเดียว ปลาสลิด ปลาส้มเนาะ ก็สามารถสั่งได้ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว
ช่วยอุดหนุนแน่
ผู้ใดอยากสั่งได้ก็
เอ้า
สามารถสั่งได้ ซอยอุดหนุน
จ้ะ ได้มีค่านมนี่นี่
ครับผม
นี่เบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนั่ง
ไว้
กล่องสุดท้ายแล้ว เอ้ย
ไปะ โอเคพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาเนาะ สวัสดีครับ ไม่ว่ากินกาแฟ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ